ติดตามข้อมูลนะคะกับคุณกรภัทรใช่ไหมฮะ คุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะสวัสดีค่ะคุณเอส
<laughs> ครับพี่บอลสวัสดีพี่
พี่แบบอารมณ์พี่แบบเคแบงเออ
เค แบงค์ เพิ่งคุยกันไปเคแบงค์
ใช่ใช่
รอเบรกนะพี่ครับผม
รึมรึมรึมเลยนะ
พอ เคแบงค์เบรกก็แรงเลยนะครับ
ค่ะ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณคุณเอส
ใช่โอ้โหแรงมากนะพี่มน
นานๆจะเห็นสักท
ใช่
ี
ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ นักลงทุนน่าจะ happy กันนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะมีความสุขบ้างนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับกลุ่มธนาคารนะครับ
อ่า ใช่ใช่
<coughs> ตอนนี้ก็ได้หายใจหายคอนะครับบางคนก็มีกำไร
โอ้โห ลากกลับมา
นะครับใช่ ครับผม เอ่อปัจจัยตลาดโดยรวมนะครับของบ้านเราเองเนี่ยก็จริงๆยังเป็นยังเป็นจิตวิทยาของของเอเชียนะครับ
ค่ะ
ที่ยังเห็นตัวสัญญาณเงินเนี่ยไหลเข้าอยู่นะครับแม้ว่าตัวต่างชาติเองจะมีซื้อบ้างสลับขายบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือธุรกรรมซื้อขายเขานะครับในตลาดหุ้นไทยรายวันเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆก็เป็นตัวบ่งชี้ว่า ภาพคล่องเองมันก็ถือว่าเติมเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับหุ้นกลุ่มธนาคารวันนี้ก็ถือเป็นพระเอกนะครับ
ค่ะ
มีแรงดันเข้ามานะครับทั้ง sector เลยนะครับเอาประกอบขึ้นมาก็เดี๋ยวรอดูว่า ตลาดเก็งเรื่องอะไรนะจริงคือถ้าถามผมสั้นๆเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องตัว เก็งกันเรื่อง interim dividend หรือเปล่านะครับคือถ้ามี แบงค์ไหนประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลอะไรพวกนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นจิตวิทยาบวกได้นะครับแล้วก็โดยภาพรวมเองก็ต้องบอกว่าตัวตลาดเองเนี่ย แรงหนุนเข้ามาก็ใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจัยต่างประเทศเองนะครับฝั่งสหรัฐเองเนี่ยมันช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาดูเหมือนปรับฐานนะนะครับแต่บ้านเราเองไม่ได้ปรับตามนะครับเพราะว่า อเมริกาเนี่ยมีเรื่องตัวงบประมาณนะครับของการลงทุน ระยะสี่ที่ยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนนะครับแม้ว่าตัวสภาคองเกรสเอง ทั้ง Republican Democrat พยายามที่จะหาข้อตกลงกันนะครับแต่ว่าก็มีการเสนอทางเลือกจากตัวสตีเฟน มนูชินนะครับว่าอยากให้ตัวเฟดเองเนี่ยไปดึงวงเงินนะครับสภาพคล่องนะครับมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจก่อนนะครับเพราะว่าดูแล้วอาจจะดีลกันไม่ทันนะครับอเมริกาเองเนี่ยตอนนี้ ความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจถือว่าเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าหลากหลายปัจจัยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยนะครับอาจจะเห็นสัญญาณเศรษฐกิจสะดุดลงนะครับนั่นก็เป็นที่มาว่า ภายใต้สภาพคล่องที่ยังอยู่สูงนะครับฝั่งเอเชียก็ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกเราไปดูข้อมูลนะพี่ว่อนตัวพวก hedge fund นะครับ Commodity Trade Advisor นะครับ ซึ่งก็ มีทั้งพวก Quant Fund เอ ไอ Fund นะครับพวก hedge fund ทั่วไป Management Fund เนี่ยนะครับเงินเนี่ยอัดเข้า Equity นะครับแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงกันไม่หยุดเลยนะครับโดยเฉพาะฝั่งเอเชียก็มีเงินที่ เปิดสถานะเข้ามาต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพหนึ่งว่าตอนนี้สินทรัพย์เสี่ยงเอเชียมีแรงดันเข้ามาแล้วก็พวกราคาโภคภัณฑ์เนี่ยเราเห็นเลยครับว่าขึ้นนะครับโดยเฉพาะพวกขา soft com เนี่ยขึ้นแรงมากครับทุกตัวเองมีโพซิชั่นที่เปิดเข้ามาต่อเนื่องนะครับของนักลงทุนที่มองหาโอกาสในการลงทุนนะครับกับสินทรัพย์เสี่ยงนะครับฉะนั้นวันนี้เองคงไม่ต้องพูดถึงตัวตลาดแล้วนะครับพูดถึงสัปดาห์หน้าเราก็จะมีแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดแนวรับของสัปดาห์หน้าก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ครับผม
แนวต้านเท่าไหร่นะ ขอฟังได้ยินชัดๆสิ
พันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดครับพี่สัปดาห์หน้านะครับผม
แนวรับแล้วคะคุณเอส
ครับผม หนึ่งสามห้าศูนย์ครับพี่
โห อะไรตั้งห้าสิบจุดเลยล่ะ
ก็จริงๆตลาดมันมันดันขึ้นมาตอนแรกมันเป็น sideway อยู่สองสามวันนะพี่บอลจะเห็นนะครับเป็น sideway เก็บ position อยู่แล้วก็เอ่อสองวันล่าสุดเนี่ยก็คือค่อยๆดันขึ้นค่อยๆดันขึ้นนะครับ ตลาดก็ถือว่ามันขึ้นได้ในช่วงปลายเพราะฉะนั้นแรงต่อในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมีนะครับแรงต่อในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมีแต่ว่าเอ่อก็ต้องดูว่าแนวต้านจิตวิทยา หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก้าวข้ามและยืนได้ไหมนะครับแล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุด ถ้ายังไม่ได้ก็อาจจะมีการพักลงมานะครับคือเวลาเขา take เขาก็ take แรงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูดูจังหวะดูสถานการณ์นะครับปรับตัวภาพตลาดครับผม
ใจร้ายอ่ะ ขึ้นไปขึ้นที่สุดไปเถอะ อย่าลงเยอะสิ
<laughs> ขึ้นสุดเนาะขอเบรกขอเบรก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเลยดีกว่าเนาะ
<laughs> อ่ะ แต่ก็มันก็อาจจะพักฐานที่คุณเอสพูดถึง ห้าสิบ จุดนี้มันไม่น้อยเลยนะ ฟิวเจอร์พี่
ครับ
พี่แบบพี่แตกเลยนะคะ
เออจริงๆตลาดมันพักได้นะครับพี่ม่อนดูภาพแต่ว่าคือลงมาตอนนั้นมันก็ไม่ได้เสียเสีย
ค่ะ
pattern นะครับเราคงตามดูมากกว่าว่าแรงหนุนแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือช่วงที่ นักทุนหลักในประเทศไม่ว่าจะเป็นสถาบันต่างประเทศหรือว่านักทุนต่างชาติเขาพัก position บ้างเนี่ยนะครับ เอ่อนักนักทุนในประเทศเองโดยส่วนใหญ่ก็ใช้จังหวะในการซื้อเพราะฉะนั้นตลาดเองเนี่ยภาพตอนนี้ทุกคนมีความเชื่อมั่นเยอะขึ้นคือเวลาย่อมันย่อน้อยนะครับแล้วเวลาดันก็คือดันกันให้สุด ก็ตลาดก็ยังเป็นแรงนั้นอยู่เพียงแต่ว่า เอ่อเราคงต้องดูต่อเหมือนกันว่ารายละเอียดข้างหน้าเองเนี่ยนะครับ สิ่งที่คาดหวังเชิงบวกกันเนี่ยนะครับมันมันมาไหมนะครับเช่นการคาดหวัง capital inflow ที่เข้าต่อเนื่องนะครับคาดหวังเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยที่จะมีนัยยะขึ้นนะครับถ้าโดยรวมเล่นขึ้นไปแล้ว มันไม่ได้ฟื้นตัวเร็วนะครับตลาดมันก็จะจะม้วนพักตัวลงมานะครับแต่ภาพโดยรวมก็อย่างที่เราคุยกันก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดน่าจะ bottom out ไปแล้วแหละ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเนาะรอบนี้ครับผม
อ๋อ เอาจากข้างล่างเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด อ่า
ครับพี่ครับ
แทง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 ไหนนะฮะ โอเค ทีนี้ในส่วนของตลาดในสัปดาห์หน้าคุณเอสว่าจะแกว่งกัน ห้าสิบ จุด แบบนี้กลยุทธ์คือยังไงต่อคะ
ครับกลยุทธ์ยังไงจริงๆตอนเนี้ย เอ่อคือคนที่เลือกเลือก main theme ปีหน้ายังไปได้อยู่แล้วนะครับพวกโรงไฟฟ้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกเนี้ยยังไปได้นะครับต่อเนื่องนะครับส่วนใครจะเล่นพวก value และการ์ดก็ ก็เล่นได้นะครับแต่ว่าก็ต้องดูจุดในการป้องกันความเสี่ยงบ้างพวก value และการ์ดจะเป็นกลุ่มอะไรก็กลุ่มพวกธนาคารนะครับ เอ่อแล้วก็กลุ่มพลังงานบางตัวนะครับเราเห็นว่ามันเริ่มมีแรงอัดกันขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นตัวที่ช่วยประคองตลาดอยู่ในตอนนี้ ครับเพียงแต่ว่าผมอยากให้โฟกัสที่ธีมหลักมากกว่าว่า ตลาดปีหน้าเนี่ยตัวที่มันน่าจะไปกันก็จะเป็นพวกเอ่อ ตัวโรงไฟฟ้านะครับตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ปิโตรเคมีขั้นกลางขั้นปลายนะครับพวกนี้ผมคิดว่าลงทุนเนี่ยยาวๆก็ตาม cycle เศรษฐกิจก็คาดหวังการฟื้นตัวได้นะครับจริงๆก็อาจจะรวมไปถึงตัวกลุ่มธุรกิจอาหารด้วยนะครับเพราะจริงธุรกิจอาหารเนี่ยยังไปได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอาจจะเหมาะสำหรับคนที่มอง defensive หน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น sector ที่ไม่ได้หวือหวามันเป็น sector ที่ค่อยๆไปมากกว่านะครับผม
อืมค่ะค่ะ
ครับพี่
ก็หมายความว่าสัปดาห์หน้าถ้านักลงทุนมีหุ้นในกลุ่มแบงก์ก็อ่ารัน ทำกำไรไปก่อนเนาะ
ครับก็ดูดูจุดนะครับว่าเอ๊ะเราจะล็อกล็อกกำไรกันตรงไหนนะครับเวลาเขาม้วนกลับหรือว่า
อืม
เอ่อสิ่งที่ตลาด expect แล้วอาจจะยังไม่มานะครับก็ต้องระมัดระวังกันเหมือนกันครับผม
อืม อืมเพราะว่ารอบที่ผ่านมานี้
ครับผม
เค-Bank ก็ ขึ้นไปเทคสูงสุดในช่วงเดือน เดือนหกเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตอนนี้หนึ่งร้อยห้าบาท
ครับ
นะฮะไล่มาจากราคาเจ็ดสิบบาทขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าบาท
ครับพี่ ครับพี่ ครับ
อืมก็ต้องดูแนวต้านเนาะใครที่มีหุ้นกลุ่มนี้ส่วนทางด้านซีรีส์แซดล่ะคะคุณเอสค่ะ
ครับผม โอ้ซีรีส์แรงมากนะครับทะลุ ทะลุเก้าร้อยขึ้นมานะครับตอนนี้อยู่ที่ เอ่อเดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งนะครับ
เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามฮะ
เออเก้าศูนย์สามพี่เก้าศูนย์สามในแนวต้านอยู่ที่เก้าหนึ่งสองนะครับกับเก้าสองศูนย์สัปดาห์หน้านะครับผมให้กรอบตรงนี้ไปแล้วก็แนวรับเองเนี่ย เอ่ออยู่ที่บริเวณเก้าเก้าเจ็ดก่อนนะครับแล้วก็แนวรับหลักคือแปดแปดแปดคือถ้าหลุดแปดแปดแปดเนี่ยมันมันเป็น trigger อาจจะพักแรงได้ต้องระวังนะครับใครเล่นขึ้นมาต้องดูนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวาง position เองถ้าคุณ trading long มาเนี่ยคุณต้องรู้ว่าเอ่อบริเวณ แปดเก้าเจ็ดเป็นจุดล็อกกำไรจะล็อกบ้างไหมนะครับแล้วถ้าหลุดเก้าเอ่อแปดแปดแปดก็ต้องก็ต้องล็อกกำไรนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็สองจุดนะครับแปดเก้าเจ็ดกับแปดแปดแปดครับผม
หาล็อกกำไรถ้าถอยลงมาเนาะส่วนข้างบนก็ถึงไหนก็ถึงกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ครับผม ใช่ใช่คือข้างบนอย่าไปคิดมากคือเราดูตามแนวต้านนะครับเวลามันขึ้นไป
ค่ะ อืม
เอ่อเวลามันเป็นย่อลงนะครับเราก็ดู position ตามตามที่เรา manage เงินมานะครับ
จ้ะ
แล้วก็หลายบางคนก็อาจจะ sell into strength นะครับแนวต้านหลักก็อาจจะ take อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่กลยุทธ์ครับผม
ค่ะส่วนทางด้านทองคำค่ะคุณเอสนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ทองคำก็ยังค่อนข้างมีความผันผวนนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมขอดูกราฟทองคำแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ ทองคำนี้อืม
ตอนนี้อยู่ที่เอ่อ Gold Spot นะครับ
ข้างล่าง เลี้ยงมาข้างล่าง <laughs> ไต่ลงมาข้างล่าง
ครับเนี่ยเนี่ยครับเห็นจะเห็นนะครับว่าที่ผมบอกไปว่า เอ่อ pattern ของตัวทองคำเองเนี่ยจริงๆมันยังไม่ได้เสียเทรนหลักก็จริงแต่ว่ามันเล่นต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นเนี่ย มันเป็นสัญญาณของสัญญาณการอ่อนตัวเราเห็นภาพของตัวความผันผวน ของราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นแบบค่อยๆพักลงมาเรื่อยๆด้วยนะครับแนวต้านก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ จะไม่ใช่หนึ่งเก้าสองศูนย์ละนะครับแนวต้านถัดมาก็อยู่ที่เรนเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับก็คือหนึ่งแปดแปดแปดกับ หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นสองแนวต้านนะครับส่วนแนวรับด้านล่างเนี่ยนะครับก็อยู่ที่เอ่อ หนึ่งพัน แปดร้อยนะครับสี่สิบสามนะครับกับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ครับผม
อืมเป็นลักษณะ
ครับจะไม่ทำอะไรนะครับทองคำคือ pattern แบบนี้ไม่ทำอะไรนะครับ
อ๋อนั่งดู
อันนี้คือเป็นภาพที่ที่บอกแล้วว่าเวลาเราเล่น trading long มาเรามีจุดล็อกนะครับ
อืม
แล้วเราหลบในส่วนตัว position ที่มันไม่สามารถ break หนึ่งเก้าสองศูนย์ ได้นักลงทุนเองต้องรู้ว่าภาพตัวนี้มันอยู่ในช่วงขาพักซึ่ง เอ่อเราก็รอนะครับว่าจังหวะการพักตัวเขาเสร็จเมื่อไหร่นะครับหรือว่าถ้าเกิดกลายว่าพลิกภาพเป็นลงเมื่อไหร่ตอนนั้นถึงจะเริ่ม short นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยเป็น gap ที่แกว่งตัวนะครับรอดู pattern อยู่ก็ยังไม่ทำอะไรครับผม
ค่ะอืมทองคำเนี่ยทีนี้หุ้นแบงค์นะคะขอขออนุญาตนะคะคุณเอสถ้าเกิดอะไรขึ้นในตลาดในสัปดาห์หน้านะคะเอ่อ
ครับพี่ ครับ ครับ
หุ้นแบงค์ที่นำมา K-Bank บี บี แอล เอส ซี บี ช้อยถ้าหากเกิดการถอยลงมานี่น่าจะเก็บตัวไหน
เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่จริงถ้า
เอา
take ออกมาแรงๆนะพี่ take มาแรงๆจริงตัวสองตัวที่พื้นฐานเขาดีสุดก็ต้องยอมรับว่าเป็นทิสโก้
อ๋อเรื่องทิสโก้แทนเนาะ
กับบีบีแอล ใช่ทิสโก้กับ บี บี แอล สองตัวนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับเวลาเราเทรดเนี่ยนะครับเวลาเราเทรดเอง K-Bank ช่วงที่ fund flow มันเข้าเนี่ย
ตัวใหญ่
มันจะเป็นตัวที่เทรดแล้วเอ่อ liquidity จะดีแล้วก็จะมี gap ในการเหวี่ยงเยอะนะครับผมเห็นขึ้นอยู่กับเราว่าเออเราเป็น trader นะครับเรามองเรื่องตัวสภาพคล่องมอง เอ่อการหาส่วนต่างกำไรนะครับหรือว่าเรามองภาพของการลงทุนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทุนนะครับในกลุ่มธนาคารแล้วเกิดเห็นว่ามัน throw back ลงมาแรงๆแล้วเราคิดว่า cycle เศรษฐกิจมันจะค่อยๆฟื้นแล้วนะครับถ้าเป็นภาพนั้นเองก็จะต้องมองทิสโก้กับตัว บี บี แอล เป็นตัวหลักครับผม
อืมค่ะเป็นเป็นแบบถือได้ได้ระยะหนึ่งส่วนหุ้นในกลุ่มอาหารหรือพลังงานนะที่ที่คุณเอสบอก
ครับพี่ ครับ ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่ลืมแล้ว อาหารใช่ไหมฮะ
หมายถึง อาหารนี่ก็จะเป็น defensive พี่ก็ ซี พี เอฟ เนี่ยนะครับก็ยังยังไป
อ๋อตัวเดิมตัวเดิมเนาะอ่าตัวเดิม
ใช่ยังไปได้เรื่อยๆก็เห็นว่ามันก็เริ่มดีดเริ่มฟื้นขึ้นมาจริงๆเราคุยกันเนี่ยเราพยายามหาโซนซื้อให้ลงทุนกันครับไม่ว่าจะเป็นตัวท่าอากาศยาน เอ โอ ที ก็จะบอกพี่มอนตลอดว่าเอ๊ะโซนไหนที่ซื้อลงทุนได้นะครับ เอ่อตัว ซี พี เอฟ นะครับที่เราคุยกันว่าโซนยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าเนี่ยก็เป็นโซนซื้อลงทุนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่การวาง position ให้กับนักลงทุนในเชิงกลยุทธ์นะครับแล้วก็ภาพระยะยาวมันยังไปได้อยู่นะครับ
อืมอืม ของเขาเท่าไหร่
ส่วนบางตัวครับส่วนบางตัวที่มันเป็น overshoot ขึ้นมาแรงๆนะครับ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบางบางกลุ่มเองเนี่ยนักลงทุนก็ต้องรู้ว่ามันเล่นกับ sentiment อยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
เราจะต้องมี gap ในการปรับ position ออกนะครับ
อืม
เป็นรายตัวไปครับผม
อ่ะได้ค่ะคุณเอส
ครับพี่ครับผม
ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะก็มุมมองของคุณเอสนะคะสรุปก็คือในเรื่องราวของตลาด
สวัสดีครับ
หุ้นนะคะ index แนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะคะถ้าจะดันกันอีกในสัปดาห์หน้านะหรือถ้าหากจะถอย เต็มที่เลยนะคะถอยเต็มที่นะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนั่นเองนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดส่วนทางด้านซีรีส์ Z ก็ล็อกไว้นะคะถ้าถอยลงมา แปดแปดแปด กับ แปดเก้าเจ็ด ถ้าถ้าถ้าเกิดการถอยคือ take profit อ่าท่านที่มี long แต่ถ้าท่านที่ติด short ไม่ต้องถามนะฮะเพราะไม่ติดไม่ได้แล้วตัวใครตัวมันแล้วนะฮะส่วนทองคำนี้ไม่ต้องทำอะไร ส่วนหุ้นนะฮะที่คุณเอสมองถึงก็คือ ซี พี เอฟ แล้วก็ในส่วนของหุ้นกลุ่มแบงค์ที่เป็นลักษณะลงทุน บี บี แอล กับ Tisco นะฮะแต่ถ้าเก็งกำไรเก็งกำไร ดี ดับเบิลยู Single Stock Future K-Bank นั่นเองนะคะค่ะเราเริ่มกันต่อ